สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป อัปเดตตัวละครตีกิลไร้สังกัดระยะไกล เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า สำหรับเงื่อนไขการตีกิล killer ไร้สังกัดระยะไกลนะครับเขาบอกว่าบ่อสถานะจะเป็นสถานะแช่แข็ง ตัวละครตีไกล damage คูณ2ตัวละครตีใกล้ damage เหลือแค่ครึ่งเดียวถ้าไม้ตาย damage เหลือแค่ครึ่งเดียว ช่วงเวลาที่เราอัดคลิปนี้นะครับจะมี Nightmare มาด้วย ดังนั้นผมขอลงเป็น Nightmare แต่ว่าทั้ง Very Hard และ Hard ก็ใช้เหมือนกันได้เลยนะครับ โดยตัวละครที่เพจเราใช้นะครับ ตัวละครหลักก็คือโทชิโร่สงครามเลือดพันปีตู้ล่าสุดนะครับ เป็นตัวละครสีม่วงนะครับ ที่เป็นโทชิโร่ร่าง Hollow นั่นเอง ของที่ใส่ก็จะเป็น บอลกะโหลกนะครับ ถ้วยชา 5 ดาวแท้ แล้วก็สติกเกอร์สังหารไร้สังกัดนะครับ ทั้ง 3 อัน SP บวก 30%หมดเลย ส่วนลิงก์นะครับจะใส่เป็นแชทหอคอย ก็คือเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage 25%แล้วก็ลด cool time skill 12%นานาโอะดาวแดงพันปีนะครับลด cool time skill 12%แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage skill แรง 20%แล้วก็มูเกสึร่าง 4 ปีดาวแดงนะครับลด cool time skill 12%แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage skill แรงขึ้น 20%โทชิโร่เพจเรา 1/5 นะครับ อัพ SP 10 น้ำหอม 20 อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ SP บวก200 ส่วนตัวละครข้างนะครับ ตัวละครที่เพจเราใช้ก็จะเป็นคางเงโรสะตัวแรกนะครับ อันนี้ก็คือจะใส่เป็นแชปปี้ทอง เม็ดยา Hollow แล้วก็แชปปี้ปกติ ทั้ง 3 อัน ATK บวก 30%ส่วนลิงก์นะครับจะใส่เป็นโลสีฟ้านะครับ เพิ่ม damage โจมตีปกติแรงขึ้น 30%สกิชิมะแดงนะครับ เพิ่ม damage โจมตีปกติแรงขึ้น 20%แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage 16%รวมทั้งหมดเป็น 36%นะครับ ถ้าเกิดเลือดเต็ม แล้วก็ลุงไซเงสึหอคอยนะครับ เพิ่ม damage โจมตีปกติแรงขึ้น 25%ลด damage 16%คางเงโรสะเพจเรา 5/5 แล้วก็ช่องสุดท้ายเป็น ATK 3 ดาว น้ำหอม 20 อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ ATK บวก 200 ต่อมานะครับ ตัวละครตัวที่ 3 เป็นมาซากินะครับ เป็นตัวละครที่มี boost damage ให้กับทีมนะครับ ของที่ใส่ก็จะเป็นแชปปี้ทอง เม็ดยา Hollow แล้วก็ แชปปี้ปกตินะครับ ทั้ง 3 อัน ATK บวก 30%ก็คือใส่เหมือนคังเงโรสะเลย ส่วนลิงก์นะครับจะใส่เป็นอิจิโกะมูเกสึ9ปีสีแดงนะครับ โดยลิงก์ของมูเกสึเนี่ยครับตัวนี้ก็คือเพิ่ม damage skill แรงขึ้น 20%ทั้งทีมทำให้โทชิโร่ครับ damage skill แรงขึ้น 20%แล้วก็ใส่เป็นอุราฮาระนะฮะสีม่วงเพิ่ม damage โจมตีปกติแรงขึ้น 30%แล้วก็ซุยฟงเงาแดงนะครับเพิ่ม damage โจมตีปกติแรงขึ้น 20%และเลือดเต็มเพิ่ม damage โจมตีปกติแรงขึ้นอีก 20%รวมเป็น 40%ถ้าเลือดเต็มมาสกิเพจเรา 5/5 รีค่าสุดท้ายเป็น ATK 3 ดาว น้ำหอม 20 อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ ATK บวก200 แบบคังเงโรสะเลย รูปเพิ่มเติมตัวละครแนะนำตีกิล killer และสังกัดระยะไกลนะครับ โดยรูปเนี่ยเราได้ลงในเพจ Ichiอิจิไว้เรียบร้อยแล้ว แฟนเพจก็สามารถไปกดติดตามเพจใน Facebook ได้นะครับ หรือใครที่ติดตามใน Facebook นะครับแล้วดูคลิปนี้ก็สามารถกดติดตามใน YouTube ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเพจเรามีทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นั่นเอง โดยตัวละครหลักที่เพจเราแนะนำนะครับ ถ้าเกิดทุกคนมีโทชิโร่ตัวล่าสุดเลยเหมือนเพจเราก็ให้ใช้โทชิโร่ตัวล่าสุดครับ เพราะว่าเป็นตัวหลักที่ใช้ตีกิล killer นี้แรงสุดแล้ว ลองลงไปถ้าเกิดคุณไม่มีคุณก็สามารถใช้เมซี่เบอร์เนวิทได้นะครับ ก็แรงเหมือนกันแต่ว่าจะลองจากโทชิโร่ไป แล้วก็เป็นพวกโกะ8 ปีเอสนอดหรือว่าโทเซนนะครับร่าง Spirit Are Forever With You ก็ได้แล้วแต่ที่ทุกคนมีแต่ผมแนะนำเลยโทชิโร่เป็นตัวหลักและลองไปเป็นเมซี่นะครับ และที่เหลือขึ้นอยู่กับว่าทุกคนมีตัวอะไรแล้วกัน โดยตัวละครหลักนะครับ เราใช้แค่ตัวละครเดียวเลือกเอาตัวที่ดีที่สุดของเรา ต่อมาตัวรองนะครับ ตรงเงื่อนไขก็คือมีมาซากิ คังเงโรสะนะครับ แล้วก็ฮินาโมริว่ายน้ำ โดยผมแนะนำเลยเป็นมาซากินะครับ เป็นตัวละครที่มี boost damage ให้กับทีม แล้วก็เมื่อโจมตีเนี่ยจะไม่ติดสถานะผิดปกติ ก็คือไม่แย่งสถานะผิดปกติตัวละครหลักนั่นเอง แล้วก็คังเงโรสะครับเป็นตัวละครที่ตีกิลตรงเงื่อนไขกับ killer นี้โดยเฉพาะเลยก็คือไร้สังกัดไกล มีทั้งเพิ่มผลของ killer แล้วก็เพิ่ม damage ระยะไกลครับ ดังนั้นถ้าเกิดทุกคนมีตัวละครรองเป็นมาซากิกับคังเงโรสะให้ใช้ตัวละคร2คนนี้เป็นตัวละครรองเลย แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีมาซากิหรือคังเงโรสะนะครับ ก็คือมีตัวใดตัวหนึ่งใน2คนนี้ อีกตัวหนึ่งแนะนำให้ใช้เป็นโมโมะร่างว่ายน้ำตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้เป็นตัวละครรองที่ตรงเงื่อนไขได้ ขึ้นอยู่กับว่าแฟนเพจทุกคนมีตัวละครอะไร แต่แนะนำว่าตัวละครรองควรใช้เป็นมาซากิและคังเงโรสะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีตัวมาซากิหรือโมโมะนะครับที่เป็นตัว boost เลย คุณสามารถใช้ตัวละคร boost ที่ไม่ตรงเงื่อนไขได้ ก็คืออาจจะเป็นฮิเมเมะนะครับ เจ้าแม่แห่งการ ซับทีมของเราก็คือเอา boost damage กลางโลกอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไป หรือว่าเนลคริสต์มาสหรือตัวอื่นที่ทุกคนมีก็ปรับใช้ตามที่ ID เรามีอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนมีตัวละครอะไร เดี๋ยวเรามาลองตีกิลไนท์แมร์นะครับ ของไร้สังกัดระยะไกลกันดีกว่าว่าเราใช้ทีมประมาณนี้ จะจบที่กี่วินาที
覚悟はいい。よく帰ってきた、氷輪丸。ご合成にしてやれなくてすまない。
終わった。
จบที่ 41.5 วินาที ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปไกด์แนะนำตีกิล killer และสังกัดระยะไกล ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชม สุดท้ายนี้นะครับเพจอิจิขอฝากทุกคนกดติดตามเพจทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจ support เพจนะครับ สามารถ donate ได้ทาง TipMe หรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ก็ได้ จะได้รับสติกเกอร์ไปพูดคุยกันในเวลา stream นะครับ หรือว่าตอบคอมเมนต์ต่างๆ แล้วก็ได้ ป้ายสนับสนุนข้างชื่อตั้งแต่อิจิโกะร่างยมทูตจนถึงร่างขาวเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการ sub ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า